ทำไมหนูเสียงน่ารักจังเลย
หนูอายุห้าขวบแล้วค่ะ
ห้าขวบแล้วเหรอ
ค่ะ
เรียนเก่งไหมอะเราอะ
ได้เกรดสี่สองสองเทอมแล้วค่ะ
ติดต่อสอบถามเรื่องใดคะ
หนูไม่รู้ว่าเบอร์นี้โทรมาหาค่ะ
หนูไม่รู้ว่าเบอร์นี้โทรมาหาหนูทำไมหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูเสียงน่ารักจังเลย
หนูอายุห้าขวบแล้วค่ะ
ห้าขวบแล้วเหรอ
ค่ะ
เรียนเก่งไหมอะเราอะ
ได้เกรดสี่สองสองเทอมแล้วค่ะ
โอ้ยได้เกรดสี่ด้วยเก่งจังเลยลูก
ค่ะ
นั้นค่ะ
โทรมาหา
มีอะไรอีกไหม
พี่โทรมาหาใครอะคะ โทรหา
เปล่าจ้านั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตวางสายนะคะ
ได้ค่ะ พี่ตั้งใจทำ
ค่ะสวัสดี
ชู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะติดต่อสอบถามเรื่องใดคะ
หนูไม่รู้ว่าเบอร์นี้โทรมาหาค่ะ
หนูไม่รู้ว่าเบอร์นี้โทรมาหาหนูทำไมหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูเสียงน่ารักจังเลย
หนูอายุห้าขวบแล้วค่ะ
ห้าขวบแล้วเหรอ
ค่ะ
เรียนเก่งไหมอะเราอะ
ได้เกรดสี่สองสองเทอมแล้วค่ะ
โอ้ยได้เกรดสี่ด้วยเก่งจังเลยลูก
ค่ะ
นั้นค่ะ
โทรมาหา
มีอะไรอีกไหม
พี่โทรมาหาใครอะคะ โทรหา
เปล่าจ้านั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตวางสายนะคะ
ได้ค่ะ พี่ตั้งใจทำ
ค่ะสวัสดี
ชู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ